มนต์รักซาตานตอนที่สิบสี่ รามเฉยๆกับเรื่องของน้ำมนต์ก็เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าน้ำมนต์อยู่ที่ไหน และเขาก็เพิ่งกลับมาจากห้องนั้นทำให้ราม ค่อนข้างแปลกใจ นี่แกรู้จักกับน้ำมนต์เหรอ ฉันไม่รู้หรอก เผอิญมีคนห้องนั้นถูกทำร้ายใช่น้ำมนต์หรือเปล่า ฉันไม่รู้ ไม่รู้ได้ไงวะ ฉันจะให้ลูกน้องเช็คก่อนว่าห้องนั้นเป็นห้องของน้ำมนต์จริงไหม เมื่อบอมเบย์ให้ลูกน้องเช็คแล้วเป็นห้องของน้ำมนต์จริงๆแต่คนที่เขาช่วยไว้จากการถูกทำร้ายไม่น่าจะเป็นน้ำมนต์เพราะถึงจะขาวแต่ก็ไม่ขาว ถึงขนาดว่าเพื่อนของเขาเปรียบเทียบเหมือนสำลี ทำให้รามร้อนใจแล้วมาห้องของน้ำมนต์โดยที่บอมเบย์ตามอยู่อยู่ห่างๆเพราะเขาก็อยากจะเห็นน้ำมนต์เหมือนกันแต่ไม่อยากให้น้ำมนต์เห็นเขา เมื่อมีคนมาเคาะประตูห้องน้ำมนต์ก็เปิดประตูไม่ได้กลัวแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอเห็นหน้าผู้มาเยือนแล้ว ก็รีบปิดประตูแต่ช้ากว่าเขารามดันประตูและดึงตัวน้องออกมาจากห้องน้ำมนต์ส่งเสียงเรียกบุญมี บุญมีรีบวิ่งออกมาช่วยแต่ก็ถึงกับชะงัก เมื่อเห็นว่าเป็นเจ้านายต้องเขาด้วยสายตาทะมึงทึง เขาทำได้เพียงยิ้มให้กับเจ้านาย เมื่อเจ้านายพาตัวน้ำมนต์ไปบุญมีก็ตามเพราะถึงยังไง เขาก็ปล่อยให้น้ำมนต์เผชิญอันตรายคนเดียวไม่ได้ต่อให้รู้ว่าเจ้านายเขาจะไม่ทำอะไรน้ำมนต์ แต่ถ้าเจ้านายทำอย่างอื่นล่ะอันนั้นก็ไม่แน่ เขาตามมาถึงยันชั้นบนสุด อย่าเรียกตามเลยเรียกว่ามาด้วยกันจะดีกว่าพอขึ้นลิฟต์มาตัวเดียวกันแล้วก็เดินตามเจ้านายเข้าไปในห้อง แล้วตอนนั้นก็ตกใจมากเมื่อเห็นบอมเบย์ เห็นบอมเบย์อยู่ในห้องนั้นด้วยใส่เสื้อคลุมอาบน้ำเพียงตัวเดียวเอวก็ผูกหลวมๆช่วงล่างมองดูก็รู้ว่าไม่ได้ใส่อะไร บุญมีแทบไม่ได้มองน้ำมนต์เลยที่ถูกรามพาเข้าห้องนอนไปแล้ว สายตาที่จับจ้องแต่บอมเบย์ เขาเดินแบบไม่รู้ตัวมานั่งที่โซฟา คุณเจอกันอีกแล้ว นั่นสิ นี่เรา เป็นลูกน้องของรามเหรอ แล้วคุณล่ะครับ คุณอยู่ห้องนี้ ฉันเป็นเพื่อนกับรามเป็นเพื่อนกับเจ้านายเหรอครับ โลกช่างกลมจริงๆผมว่าชะตาเราคงต้องกันนะครับ คงงั้นแหละ ดื่มอะไรหน่อยไหม เมื่อถูกชวนดื่มบุญมีก็ไม่ปฏิเสธส่วนน้ำมนต์ที่ถูกพาเข้าห้องนอนไปแล้ว มองราม ที่เอาแต่ยืนจ้องเขา นั่งอยู่บนเตียง เพราะถูกจับโยนขึ้นมา พาฉันมาที่นี่ทำไม แล้วคิดว่าไงล่ะ อย่ามางี่เง่าน่ะน้ำมนต์ โกรธฉัน ก็ฟังเหตุผลฉันก่อน ฉันรู้นะว่าน้ำมนต์หึงฉันเรื่องสวิน ใครหึงคุณ เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย ฟังจากคำพูดก็รู้แล้ว ฉันกับสวินเป็นแค่พี่น้องกัน พี่น้องท้องติดกันละสิมิว่า น้ำมนต์ ฉันทายได้เลย ว่านาย กับสวินเคยนอนด้วยกันแล้ว น้ำมนต์พูดถูกพูดถูกทุกอย่าง มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขาที่เผลอมีอะไรกับสวินไป แล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวซะด้วย ไงล่ะเถียงไม่ออกเลยละสิ ข้อนี้รามเถียงไม่ได้จริงๆ แต่ก็ย้อนน้ำมนต์ไปว่าน้ำมนต์เองก็นอนกับคนอื่นเหมือนกันมันผิดเหรอที่เขาจะนอนกับใคร น้ำมนต์โกรธและคิด จะเดินหนีแต่รามไม่ให้ออกจากห้องเขายืนขวางประตูไว้และขู่น้ำมนต์ว่าถ้าออกไป เขาจะจัดการบุญมีแทนบุญมีต้องรับเคราะห์แทนน้ำมนต์ เพราะเขารู้ว่าน้ำมนต์ไม่กลัวเขา น้ำมนต์จ้องหน้าของรามนายเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ บุญมีมันเกี่ยวอะไรด้วยเอาบุญมีมาขู่ฉันทำไม ก็ฉันจะทำแล้วมันก็ได้ผลซะด้วย ในราม ห้ามออกจากห้องนี้ อยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวฉันจะไปเอาอาหารมาให้ ห้ามโวยวาย ไม่งั้นน่ะ คนที่จะเจ็บตัวคือไอ้บุญมี เห็นใช่ไหมว่าห้องนี้ไม่ได้มีแค่ฉัน นายมัน ตอนเข้ามาน้ำมนต์ก็เห็นไม่ชัดหรอกว่ามีใครอยู่ในห้องกับรามบ้าง รู้เพียงแต่ว่า เขาช่วยบุญมี แต่บุญมีกลับไม่ช่วยเขาเป็นเพราะอะไรกัน ยังไงยังไงอ่ะมันก็ต้องช่วยอะไรกันบ้างแหละแต่นี่เงียบมากเงียบกิ๊บส่งเสียงเรียกสักนิดก็ไม่มี น้ำมนต์นั่งอยู่ในห้อง รามออกมาข้างนอกแล้วนั่งดื่มเห็นบุญมีนั่งดื่มกับบอมเบ้อยู่แล้วคิดไม่ถึงว่าสองคนนี้ จะสนิทกันได้เร็วขนาดนี้ก็เพิ่งจะรู้จักกันบอมเบย์ไม่เคยไปที่คาสิโนของเขาบอมเบย์ไม่ชอบการพนัน รวมถึงว่า ไม่ชอบที่จะไปยุ่งเกี่ยว หรือว่าจะเข้าไปเฉยๆก็ตามแต่เมื่อบุญมีเห็นเจ้านายก็นึกถึงน้ำมนต์ขึ้นมาเจ้านายน้ำมนต์ล่ะครับ อยู่ในห้องนั้นน่ะ แกจะเข้าไปก็เข้าไป เออเจ้านาย งั้นพวกเราจะนอนค้างที่นี่เหรอครับ พวกเราฉันหมายถึงน้ำมนต์ส่วนแกจะกลับห้อง ก็ไปสิไม่ไปครับแล้วผมนอนห้องคุณบอมเบย์ก็ได้บอมเบย์ถึงกับหัวเราะ ได้สิ ไม่มีปัญหา พอเธอไอ้บอมเบย์ ไอ้บุญมีน่ะ มันนอนดิ้นจะตาย แถมยังโกนด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันรับได้ จริงเหรอครับ ถ้างั้น รบกวนด้วยนะครับ บุญมียิ้มอย่างเขินอาย ไม่นานอาหารก็มาส่ง เขาเป็นคนนำอาหารไปให้กับน้ำมนต์ที่อยู่ในห้อง น้ำมนต์มองหน้าของบุญมี ขอโทษนะน้ำมนต์ คือเจ้านาย ไม่เป็นไร ดีสิที่เราอยู่ที่นี่ หมายความว่ายังไง ฉันจะให้รามช่วย ช่วยเรื่องอะไร เลวัตกับมานพเล่นงานนายไม่ใช่เหรอ ฉันก็จะใช้รามนี่แหละ เล่นงานมัน โห สุดยอดเลย อย่างนั้นคืนนี้น้ำมนต์ก็ต้องตอบแทนเจ้านายใช่ไหม ทะลึ่งน่ะ คิดว่าฉันจะตอบแทนอะไร เออ ก็ไม่ใช่หรอก ถ้าน้ำมนต์ไม่ชอบ เจ้านายก็ไม่เป็นไร ก็รู้ๆกันอยู่ รู้ๆอะไร ก็ที่คาสิโนอ่ะ ก็รู้กันหมดแหละ ว่าน้ำมนต์กับเจ้านาย อืม จุ๊บจิ๊บกันแล้วอ่ะ อะไรนะ รู้หมดเลยเหรอ จะไม่รู้ได้ไง เมื่อคืนวันงานเลี้ยงที่ตึกสองนั่นน่ะ มีใครไม่รู้บ้างอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว รู้หมดเลยเหรอ คิดว่ารู้เป็นบางคน มันหมดนั่นแหละ ในเมื่อรู้กันหมดแล้ว มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วความจริงมันก็เป็นเรื่องปกติมาก เพราะต่างฝ่ายต่างก็เต็มใจ จะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าคืนนั้นเขาเมา และไม่ได้เต็มใจ มันก็รู้บ้าง ไม่ใช่มันไม่รู้เลย บุญมีนั่งทานอาหารกับน้ำมนต์ในห้องนอน เมื่อออกมาด้านนอกก็พบว่า ทั้งบอมเบย์ทั้งรามไม่ได้อยู่ในห้อง สองคนทิ้งโน้ตไว้สั้นๆ ว่ามีธุระด่วน ทำให้น้ำมนต์หันมองหน้าบุญมี เจ้านายไปแล้ว เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้างั้นน้ำมนต์เอาไงดี หรือว่าเราจะกลับที่ห้อง หรือว่าเราจะกลับไปที่คาสิโน อยู่ที่นี่สิ จะไปไหนทำไม ฮะ หมายความว่ายังไง ฉันไม่เข้าใจ ถ้าอยู่ที่นี่ ถ้าไปตอนนี้ เจ้านั่นต้องโกรธมากแน่ๆ ทีนี้ก็กัดฉันไม่ปล่อย นายก็จะพลอยซวยไปด้วย น้ำมนต์ฉลาดมากเลย แล้วถ้าเจ้านายกลับมาแล้ว ขอนอนกับน้ำมนต์ล่ะ ก็นอนสิ แต่ถ้าเจ้านายไม่นอนอย่างเดียวล่ะ บุญมี น้ำมนต์ก็ต้องยอมใช่ไหม แล้วแต่สถานการณ์ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น แล้วไม่เต็มใจทำได้เหรอ แล้วไม่เต็มใจอ่ะ ฉันจะยอมทำเหรอ ฮะ น้ำมนต์เต็มใจที่จะนอนกับรามไม่ว่าสถานะใด หรือว่าด้วยอารมณ์แบบไหน ทำให้บุญมีถึงกับหน้าแดงซะเอง เพราะดูจากรูปการแล้ว เจ้านายของเขากับน้ำมนต์ก็เหมือนคู่กัดที่ฟัดกันได้ โอ้พระเจ้า และเขาเองก็จะไม่ยอมน้อยหน้า อะไรบุญมี ยิ้มอะไร จะล้อเลียนฉันเหรอ เปล่าเปล่าฉันแค่คิดเรื่องของฉันกับคุณบอมเบย์ คุณบอมเบย์ ก็คนที่ช่วยฉันเอาไว้แล้วไปส่งฉันที่ห้องนั่นแหละ เขาเป็นเพื่อนของคุณราม เจ้านายของเราอะอะไรโลกมันจะกลมขนาดนั้น นั่นสิ ฉันว่าคราวเนี้ยฉันคงต้องได้ผัวจริงๆแล้วแหละ เอาใจช่วยฉันด้วยนะน้ำมนต์ เอาใจช่วย เราต้องให้กำลังใจและเอาใจช่วยซึ่งกันและกันไง ก็เราสนิทกันแล้วนี่ มีกันแค่สองคน ฉันบอกเลยนะว่า เราอาจจะมีแฟนพร้อมๆกัน ดีออก เฮ้ย บุญมี เอาจริงเหรอเนี่ย เอาจริงดิ ถ้าเขาเอา ฉันก็เอา น้ำมนต์ถึงกับถอนหายใจ เพิ่งจะเจอกันนะคะ ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบอมเบย์เลย เขาอาจจะร้ายกว่า รามเป็นร้อยเท่าก็ได้ เพราะดูจากรูปการแล้ว ฐานะของเขาคงไม่ธรรมดา ทั้งรามกับบอมเบย์ เขานั่งรถมาด้วยกัน ลูกน้องของเขากำลังจัดการเรวัตกับมานพ โดยที่พวกเขานั่งมองอยู่บนรถ ตอนนี้สองคนนั่นกลัวจนตัวสั่น คงรู้แล้วว่าเล่นอยู่กับใคร พวกเขาแค่สั่งสอนเพื่อไม่ให้สองคนนั้นมายุ่งกับน้ำมนต์ แล้วก็รู้เลยว่ามานพกับเรวัตทำงานให้กับใคร สองคนที่ทำงานให้กับปวรที่เป็นมาเฟีย แล้วก็ปองศักดิ์ นี่ยังไม่รวมวิเวียน แล้วก็เป็นวิเวียนที่มาช่วยพาทั้งเรวัตและมานพส่งโรงพยาบาล สองคนถูกทิ้งเอาไว้ในโกดังร้างแห่งหนึ่ง เธอรู้ว่าใครเป็นคนเล่นงานสองคน เพราะถ้าเรวัตกับมานพไม่พูด มันก็แปลกแล้ว เป็นบอมเบย์ เธอก็ยังสงสัยว่าสองคนนี่ไปทำอะไรให้บอมเบย์โกรธ บอมเบย์ถือว่าเป็นมาเฟียที่ระดับความร้ายกาจไม่มาก เพราะบอมเบย์ก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครก่อน หากไม่โดนทำร้าย หมอนั่นมีศัตรูน้อยมาก ถ้าวัดกับคนอื่น คุณวิเวียน ฉันจะไม่ถาม แต่ควรอยู่ห่างๆบอมเบย์ไว้เป็นดีที่สุด นายสองคนคิดว่าเป็นตำรวจ แล้วจะไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอ ดูสภาพตอนนี้สิ ดูได้ที่ไหน แต่ แต่อะไร พูดมาสิ แต่น้ำมนต์อยู่ที่คอนโดของคุณบอมเบย์นะครับ พวกเราสืบรู้มา มันจะอยู่ที่ไหนก็ช่างมันสิ เพราะชีวิตของมันน่ะ คงอยู่ได้อีกไม่นาน คุณวิเวียนจะทำอะไรเหรอครับ มันไม่เกี่ยวกับแก ฉันช่วยพวกแกแล้วก็หมดธุระของฉัน วิเวียนพูดจบแล้วเธอก็ไป ทำให้เรวัตถึงกับหงุดหงิด เขาอยากรู้จริงๆว่าเธอจะทำอะไรกับน้ำมนต์ ใจเย็นเรวัต นี่แกยังไม่เลิกเป็นห่วงน้ำมนต์อีกเหรอวะ เป็นห่วงสิวะ ใครไม่เป็นห่วง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายน้ำมนต์ นอกจากตัวฉันเอง อะไรของแกวะ นั่นคุณวิเวียน แกอยากตายหรือไง แกคิดจะขวางเธอเหรอ ถ้าทำได้ฉันก็จะทำ ฉันจะขวางถึงที่สุด เพราะคนที่จะทำร้ายน้ำมนต์ได้ ต้องมีแค่ฉัน เออ แกนี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ เออ ฉันบ้า แม่วัดประสาทเสียไปแล้ว พอนับวันน้ำมนต์ก็ยิ่งอยู่ไกลเขา ใกล้ออกไปเท่าทุกที ก่อนหน้านี้เขาเห็นโอกาสที่จะได้น้ำมนต์กลับคืนมา เขาเห็นแล้วว่าน้ำมนต์กำลังจะเป็นคนประเภทเดียวกับพวกเขา แต่ตอนนี้ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิด ส่วนรามกับบอมเบย์เมื่อกลับมาที่คอนโด น้ำมนต์รู้ว่าสองคนนี้ไปทำอะไรมา ไปจัดการเรวัตกับมานพ มันทำให้น้ำมนต์ติดหนี้บุญคุณของราม ถึงแม้ก็รู้อยู่แก่ใจว่า บอมเบย์อาจจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ แต่ถ้าไม่ได้รามแล้ว บอมเบย์อาจจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้ ขอบคุณมากนะครับ คุณบอมเบย์ เจ้านายด้วย คิดว่าจะไม่ขอบคุณฉันซะแล้ว น้ำมนต์ถึงกับถลึงตามอง รามได้แต่หัวเราะ ส่วนบอมเบย์ได้แต่อมยิ้ม พอคิดว่าคืนนี้ ราม คงจะได้รางวัลจากน้ำมนต์เป็นแน่ แล้วพวกเขาก็นั่งเล่นนอนเล่นนั่งดื่มกันอยู่ในห้อง จนกระทั่งถึงเวลาต้องเข้านอน บุญมีลุกขึ้นแล้วเดินตามบอมเบย์ต้อยได้ต้อยเข้าห้องนอนไป ทำให้ราม จับมือของน้ำมนต์ ปะ ไปนอนกัน นอนเหรอ ใช่สิ จะไม่นอนหรือไง นอน แต่เราต้องคุยกันก่อน ว่าแค่นอนเท่านั้น งั้นเรื่องเรวัตกับมานพก็ติดฉันไว้ก่อนก็ได้ ค่อยตอบแทนทีหลัง ไม่ ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณนาย ก็ได้ คืนนี้ฉันจะยอมนอนกับนาย ก็นอนอยู่แล้วนี่ เออ ฉันยอมมีอะไรกับนายก็ได้ คืนนี้ฉันจะยอมเป็นของนาย อีกครั้ง พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วปะ แค่นั้นน้ำมนต์ก็ถูกอุ้มเข้าไปในห้องนอน ราม รามดึงเสื้อผ้าออกอย่างรีบร้อนทำให้น้ำมนต์ต้องช่วยอีกแรงเพราะกลัวว่ารามจะอารมณ์เสีย เมื่อสองร่างเปลือยเปล่า รามก็ทาบทับร่างเล็ก สองร่างกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มือใหญ่ๆลูบไล้ไปตามร่างกาย รับรู้ได้ถึงความร้อนของมือนั่น น้ำมนต์ถึงกับกอดเขาแน่น ราม ทำได้ทุกอย่างพร้อมๆกันทั้งจูบทั้งลูบ ขยับกายแต่ละครั้งก็ยึกสุดใจน้ำมนต์ก็ชอบ เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วยิ่งพอเห็นสายตาของรามที่ยิ้มอย่างผู้มีชัย เขาก็ยิ่งได้ใจ น้ำมนต์ทำได้เพียงรอรับ ร่างเล็กถูกจับพลิกไปพลิกมาตามอารมณ์ของอีกฝ่าย เมื่อผ่านไปรามนอนกอดกับน้ำมนต์ เขาโกรธตัวเองที่ทำให้ผิวขาวๆของน้ำมนต์ มีรอยแดงๆทั้งตัว เขาหนักมือไปแล้วจริงๆมองน้ำมนต์ที่หลับอยู่ในอ้อมแขนของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะใช้มือลูบไปใต้ผ้าห่ม มือที่ว่างอยู่ จับสะโพกของน้อง มีเสียงแคงเบาๆตอนที่เขาสัมผัส น้ำมนต์คงจะเจ็บ ขอโทษนะน้ำมนต์ ต่อไปฉันจะระวังให้มาก ต่อให้รู้ว่าน้ำมนต์ อาจไม่ได้ยินคำขอโทษของเขา แต่เขาก็อยากจะบอกกับน้อง